กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
เอาละค่ะสัญญาณจากอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมพร้อมแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ
เจอเลยค่ะ
เมื่อเช้าดูข่าวไหมดูข่าวที่ภูเก็ตนะฮะ
ค่ะค่ะ
ที่มีหมอคนหนึ่งไปนั่งอยู่ตรงบันไดอ่ะ
อ่า
แล้วฝรั่งออกมา ทางคุณหมอบอกว่าถูกเตะที่ด้านหลัง
ค่ะ
แต่ฝรั่งก็บอกเขาเดินแล้วสะดุดนะฮะ
อ่ะ
อันนี้อยากจะให้เห็นว่าจริงๆเราจะเชื่อใคร
ค่ะ
วิธีพิจารณานะครับง่ายๆคิดดูคุณหมอก็บอกไปนั่งตรงนั้นแล้วก็มีมีคล้ายๆถูกเตะข้างหลัง
ค่ะ
แต่พอเรื่องถึงตำรวจขึ้นมาฝรั่งก็บอกเขาเดินสะดุดแล้วมาตึกกระดก
อืม
แต่ปรากฏว่ามันมีการทะเลาะมีการด่ากัน
อ๋อค่ะค่ะ
ตอนนี้อย่างเงี้ยไม่ใช่แต่คนไทยจะแถนะฝรั่งก็แถเป็นนะเนี่ย
ก็ <laughs> เป็นเป็นทุกชาตินะคะอาจารย์
ผมบอก ใช่ครับคือมันต้องยอมรับความจริงนะ
ค่ะ
คงไม่ได้เดินสะดุดมาเตะหลังก็พอดีแหละครับ
ค่ะ
คุณหมอคงไม่โกหกหรอกครับผมว่าทีนี้ทีนี้ประเด็นที่ผมพูดนะมันเป็นข้อหาทำร้ายหรือมันจะโดนอย่างนั้นก็ทำร้ายและที่สำคัญเนี่ย มันมีการว่าอ้างว่าเป็นลูกเป็นตำรวจอีกไม่กลัวอีกฆ่าเอ๊ะทำไมทำไมชอบอ้างตำรวจตำรวจอยู่ดีๆก็แย่ๆอยู่แล้วมาอ้างตำรวจอีก
ค่ะ
ผมว่าในฝากนิดนึงคนที่จะทำร้ายใครอะไรกันนี่อย่าไปอ้างกับตำรวจเลยให้เขาอยู่เขาดีๆบ้างเถอะช่วยรักษาหน้ากันไว้หน่อยนะครับ
<laughs>
ฝากไว้แต่ว่าผมเชื่อว่าเป็นเรื่องของการทำร้ายเตะแน่นอน
ค่ะ
ไม่พอใจ หน้าทีนี้ก่อนจะตอบคำถาม แม่ดีใจจังเลยที่การทางเขาจะจัดเรื่องอะไรนะไปปลูกป่า
ค่ะ อ๋อด่วนลัดฟ้าปลูกป่าชายเลนค่ะอาจารย์อาจารย์ไปไปด้วยไหมคะอาจารย์
ไม่อยากไปแต่ว่าผมติดธุระ
ค่ะ
เอางี้ก่อน
อ๋อค่ะ
ผมขอนิดนึงเมื่อกี้ขึ้นขึ้นทางด่วนตรงประปาหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะบริเวณตรงนั้นมันจะมันจะมีที่ว่างอยู่
ค่ะ อืม
มีแต่ข้างใน ช่วยช่วยรดน้ำตัวนั้นตรงนั้นหน่อยไป
อ๋อต้นไม้สู้แดดไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
มันเหลือง แล้ว ก่อนจะไปปลูกป่าตรงนั้นนะช่วยรดน้ำตรงนี้ก่อนกัน
ค่ะ
มันพอเห็นแล้วมันอืมปลูกป่าตรงนั้นเอาที่ใกล้ตัวก่อนตัวนี้ทำไม่ต้องใครไปช่วยรดทางด่วนรถเองก่อนละ
ค่ะ นะ ค่ะ นะคะ
ขนาดมันเต็มที่ครับเอาละมาว่าของเราต่อเลยครับ
โอเคเมื่อวานค่ะอาจารย์ที่มีคนสอบถามเกี่ยวกับเรื่องมารยาททนายความนะคะนะวันนี้คุณนพรัตน์ถามต่อเนื่องมาบอกว่าคือหลายๆครั้งที่เราเราเจอปัญหาจากคนที่เป็นทนายความนะคะเขาก็เลยสงสัยว่าเวลาทนายความไม่รักษามารยาทของทนายความเนี่ยแล้วโทษหรือว่าความผิดที่เขาดำเนินการกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมีมาตรการยังไงบ้างเหรอคะอาจารย์
อ่า ครับ พักใบอนุญาตพักใบอนุญาตปีหกเดือนปี ถ้ารุนแรงก็ถอนใบอนุญาตทนายครับ
อ๋อค่ะ
ที่มันไม่ค่อยได้ผลเนี่ยเพราะเหตุผลอย่างนี้ครับกว่าจะไปร้องเนี่ยมันเกินเขารู้สึกต้องต้องฟ้องร้องภายในปีหรือสองปีเนี่ยนี่ผมจำไม่ได้
ค่ะ
แต่หลายเรื่องไปร้องมันเกินระยะเวลา
อืมค่ะ
พยายามร้องเร็วถ้ามีถ้าเป็นมารยาททนายคนไหนจะเห็นว่าไม่ถูกต้องยุยงให้เขาฟ้องกันนะครับหรือว่าเอาความลับของเราไปบอกกับคู่ความทนายสมมติถ้าผมเป็นทนายของคุณสุนันท์แล้วนะแล้ววันหนึ่งผมขอเปลี่ยนข้าง สมมติว่าคุณสุนันท์คุณสุนันท์ทะเลาะคุณเจษณาเงี้ย
ค่ะ
พอผมเปลี่ยนข้างเปลี่ยนผมไม่เป็นให้คุณสุนันท์นะผมเป็น
อืม
ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ขาดครับ
อ๋อค่ะท่านต่อไปคุณอานะคะอันนี้เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดตั้งแต่ปีห้าสี่นู้นเลยนะคะอาจารย์
ครับ
คือมีคนรู้จักมาขอยืมเงิน นะคะแล้วก็เอาโฉนดที่ดินมาค้ำประกันนะคะคือให้โฉนดตัวจริงนะแล้วก็ให้สำเนาบัตรประชาชนให้ให้คุณอาเนี่ยถือไว้แต่ว่าในสัญญาเนี่ยไม่ได้กำหนดวันว่าจะชำระเงินคืนกันเมื่อไหร่ นะคะก็ด้วยความที่อ่ะรู้จักกันก็ก็ไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาไม่เคยส่งเงินเลยนะทั้งต้นทั้งดอกไม่เคยให้เลยนะคะจากปีห้าสี่ล่วงเลยมาถึงปีห้าเจ็ดตอนนี้เขาย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นแล้วพอติดตามทวงถามเขาไม่ยอมคุยด้วยนะคะเท่าที่ทราบเนี่ยคือเขาพอมีเงินแต่เขาไม่ใช้คืนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเอ๊ะโฉนดที่เราถือไว้เนี่ยเราโอนกรรมสิทธิ์เป็นของเราได้ไหมคะอาจารย์
อ๋อ อืม อืม ครับ อืม อันนี้เขาจดจำนองหรือวางไว้เฉย
วางไว้เฉยๆค่ะ
ๆวางไว้เฉยๆโอนไม่ได้ครับ
ค่ะ ไม่ได้นะ
โอนได้ ต้องต้องแจ้งต้องฟ้องคดีก่อนทีนี้ว่า
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ชำระเนี่ยเรามีหนังสือแจ้งเลย มีจดหมายทวงถามให้ชำระหนี้ภายในกี่วัน แล้วถ้าไม่ชำระเราก็ฟ้องคดี ฟ้องคดีเสร็จแล้วเนี่ย พอเราชนะคดีเราก็ยึดที่ดินนี้เอาขายทอดตลาดครับ
ค่ะค่ะอาจารย์คะแล้วการที่แบบให้โฉนดที่ดินต่อให้เป็นตัวจริงให้เรามาถือไว้เฉยๆตั้งแต่ปีห้าสี่เนี่ยอันเนี้ยเขาไปขอออกโฉนดใหม่ได้หรือยังคะอาจารย์
ถ้าเขาไปแจ้งหายออกโฉนดใหม่ได้ครับแต่เขาติดคุก
อ๋อ แต่เขาติดคุกนะถ้าทำแบบนั้น
เหมือนเดิมเหมือนที่แนะนำเมื่อวานนะครับไปดูที่สำนักงานที่ดินโฉนดแปลงนี้ทำอะไรหรือยัง
ค่ะ
ถ้ามีการแจ้งขอออกไปแทนโดยอ้างว่าหายเจ้าของติดคุกแน่นอนครับ
อ๋อค่ะนะส่วนท่านต่อไปคุณสมานอันนี้ก็สอบถามเรื่องที่สปก.นะคะคือเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยก็มีที่ดินสปก.นะคะแล้วก็ยังไม่ได้ออกเป็นโฉนดมีการเอาไปจำนองไว้กับธอส.นะคะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นรัฐบาลถึงประกาศให้สามารถไปดำเนินการออกโฉนดได้เขาก็เลยสอบถามว่าแบบนี้เขาจะมีความผิดอะไรไหมเขาต้องทำยังไงต่อที่จะได้เป็นเจ้าของที่ดินนะคะอาจารย์
ครับ อ๋อไม่เป็นไรเขาก็ยังเป็นอยู่ตอนนี้ถือว่ามีสิทธิ์ถือครองในที่ในที่สปก.นะครับทีนี้ไปติดต่อที่ธนาคาร เพื่อดำเนินการขอออกเป็นโฉนดสปก.คือการออกเป็นโฉนดสปก.มันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนมือได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองแต่มันไม่ใช่โฉนดจริงนะครับเพียงแต่ว่าอ่าเดี๋ยวธนาคารซึ่งธกสเนี่ยเขารับจำนองอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
จำนองติดเอาไว้ครับเพราะฉะนั้นต่อธกสแล้วขอออกเป็นโฉนดสปก.ดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะค่ะส่วนคุณนพดลบอกว่าโดนสรรพากรนะอายัดบัญชีของบริษัทนะคะโดยเขาบอกว่าสรรพากรเนี่ยมีหนังสือแจ้งมาอายัดทั้งหมดสี่ธนาคารที่เขาเขาทำธุรกรรมอยู่นะคะเขาก็เลยสอบถามมาว่าแล้วถ้ามีเงินจะโอนเข้ามาให้บริษัทเนี่ยแล้วเขาไปเปิดบัญชีใหม่ที่มันไม่ใช่ธนาคารที่สรรพากรอายัดเนี่ยหมายความว่าเขาก็ยังเบิกเงินได้อยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
เบิกได้ครับแต่ต้องไม่ใช่ชื่อบริษัทแต่ชื่อบริษัทก็โดนอีกครับ
อ๋อค่ะนะคะอันนี้ก็คือยังไงก็ต้องไปเคลียร์สรรพากรก่อนอย่างนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
ที่ปราบ ดูเงินในบัญชีพอเคลียร์ไม่พอเคลียร์ก็เคลียร์ไปทำธุรกิจไปครับ
อืมนะคะ ค่ะส่วนท่านต่อไปคุณสมัยนะคะคุณสมัยอยากทราบว่าคดียักยอกทรัพย์เนี่ยโทษเป็นยังไงยอมความได้ไหมคะอาจารย์
ได้ครับโทษจำคุกก็สามปีนะครับสามปียอมความได้ครับ
ค่ะ ส่วนอีกท่านหนึ่งคุณรัชดานะคะบอกว่า บ้านอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะคือคุณยายข้างบ้านเนี่ยก่อนหน้านี้ปกติดีแต่ว่าสองปีที่ผ่านมานะคะคุณยายเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วคุณรัชดาบอกว่าตั้งแต่เป็นเพื่อนบ้านกันมาเนี่ยคุณยายไม่เคยมีญาติมาเยี่ยมเลยนะคะแล้วก็สอบถามคุณยายคุณยายบอกว่ามีน้องชายอยู่หนึ่งคนแต่ว่าไม่เคยติดต่อกันมายี่สิบกว่าปีแล้วนะคะทีนี้คุณรัชดาเนี่ยพอเห็นคุณยายป่วยติดเตียงนะก็ช่วยดูแลมาตลอดสองปีนะคะจนล่าสุดคุณยายบอกว่าจะโอนบ้านและที่ดินที่อยู่ของคุณยายปัจจุบันเนี่ยยกให้คุณรัชดาทีนี้เจ้าตัวก็ไม่ค่อยแน่ใจค่ะอาจารย์ว่าเดี๋ยวอนาคตถ้าญาติพี่น้องเข้ามาแสดงตัวเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะค่ะ
ไม่มีปัญหาหรอกครับถ้าถ้าคุณยายโอนได้ตอนนี้ก็ก็ก็เหมือนกันคุณยายเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์จะโอนให้ใครก็ได้หรือถ้าถ้าคุณยายไปโอนที่ดินไม่ไหวก็อาจจะทำพินัยกรรมไว้ก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่กรรมถ้าทำเนี่ยผมแนะนำว่าให้ให้ทำพินัยกรรมฝ่ายเมืองไปทำที่อำเภอ
ค่ะ
พาคุณยายทำที่อำเภอง่ายที่สุดครับ
ค่ะ แล้วถ้าคุณยายทำเป็นพินัยกรรมนี้ใครจะเป็นญาติพี่น้องมาแสดงตัว <laughs> ว่าเป็นญาติตอนนี้นี่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วใช่ไหมคะ
ยาก เออ ครับเพราะเพราะว่าคุณยายเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เจ้าของกรรมสิทธิ์ยกทรัพย์สินให้ใครก็ได้ครับ
ค่ะ นะคะ ส่วนท่านสุดท้ายคุณวรพจน์ค่ะบอกว่าติดตามข่าวเรื่องสาวอินโดกุเรื่องเพื่อจะสร้างกระแสทำคอนเทนต์นะคะแต่ว่ามันทำให้ประเทศเราเสียหายมากนะเขาก็เลยสงสัยว่าแบบนี้ นะต้องมาดำเนินคดีที่ประเทศไทยไหมคะอาจารย์
<laughs> ถ้าถ้าเข้ามาในประเทศก็ทำได้ถ้าความเสียหายเกิดขึ้นในประเทศนะครับเราก็อาจจะขอตัวมาได้แต่ที่ต้องดูสนธิสัญญาระหว่างเรากับอินโดนีเซียด้วยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะนะวันนี้เติมมาเดี๋ยวนะคะสองสี่เจ็ดคำถามนะคะก็เป็นสองร้อยสามสิบเจ็ดคำถามแล้วค่ะอาจารย์
ครับวันนี้มันร้อนนะอากาศมันร้อนหยอกหยอกตั้งตัวไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ว่าน้ำมัน
ค่ะ นะ ค่ะ
แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด